รับราชการที่ชนบท 20 ปี ยิ่งใหญ่อายะนันท์ อดีตพระเอกดังหลังลาแสงสีกลับไปอยู่บ้านเกิด เรียกได้ว่าหากย้อนกลับไปเป็นนักแสดงที่มีผลงานสร้างชื่อจนเป็นที่รู้จัก ตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องสวัสดีคุณครู และอีพริ้งคนเริงเมือง ทั้งในภาพยนตร์และละคร ทำให้ยิ่งใหญ่อายะนันท์ขึ้นทำเนียบดาวค้างฟ้าอีกหนึ่งดวง ก่อนที่จะผันตัวไปทำงานเบื้องหลังจนได้รับรางวัลเมขลา และหันหลังให้กับวงการบันเทิงไปกว่า 20 ปี และในวันนี้เราจะพาทุกคนมายนชมหน้าและชีวิตปัจจุบันของเขา ที่ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ โดยชีวิตปัจจุบันของเขาที่บอกเลยว่ามีความสุขดีมากๆ และเป็นที่รักของชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเอง สำหรับเส้นทางในวงการบันเทิง ยิ่งใหญ่เคยมีโอกาสให้สัมภาษณ์ว่า เป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอพิชัย มีพี่น้อง3คนผมเป็นคนสุดท้อง ผมมีฝาแฝด แต่คู่แฝดจากไปตอนประมาณ6เดือน เพราะวงการแพทย์สมัยก่อนยังไม่เก่ง คุณพ่อคุณแม่คุณตาเป็นกำนัน คุณแม่ก็เป็นเจ้าของโรงเรียนชื่อโรงเรียนอรุณีศึกษา แล้วคุณแม่ก็เล่นการเมืองท้องถิ่น เป็นสมาชิกสภาจังหวัดอยู่3สมัยสำหรับโดยการก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ไทย เริ่มจากคุณอดุลดุลยรัตน์มาแสดงภาพยนตร์ แล้วก็พอดีผมอยู่ในสังกัดนั้น แล้วคุณอดุลก็ไปบอกว่าคนนี้เล่นได้เลยนะกับบทนักเรียนที่หาอยู่ เขาจะทำเรื่องสวัสดีคุณครู ในเรื่องผมจะรับบทแบบตุ้งติ้งตุ้งติ้ง เป็นไฮโซ เป็นลูกของแม่ชูศรี เป็นแม่ผมโอลูก คือจะเอาแต่ใจตัวเองคุณสุชาวพงษ์วิไลเล่นเป็นครู เรื่องนี้คือประสบความสำเร็จเลย เปิ้ลจารุณีก็เก่งเป็นคนน่ารักเป็นผู้นำมีน้ำใจมาก จากนั้นก็แสดงไปเรื่อยๆ ของสังกัดศรีบุญเรืองฟิล์ม จนไฟสตาร์มาขอตัวไปเรื่องไร้เสน่หาของคุณชนะคราประยูร หลังจากนั้นต่อมาเขาเองก็ยุ่งคุณพ่อเสียคุณแม่ไม่สบาย ก็ไปเยี่ยมคุณแม่บ่อย ช่วงนั้นงานก็น้อยลงด้วย แล้วไปลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ได้คะแนนท่วมท้น ก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ไม่ได้กลับมาสู่วงการบันเทิง 20 กว่าปี